สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับจ่าเดือนอีก ตอน แลงๆนะครับผม มาครับมื้อนี้มากินหมกไข่ครับจ่าเดือนเฮ็ดเองครับผม หมกไข่ใส่ผักอีตู่นะครับ เดี๋ยว มันจะออกมาแบบหน้าตาแบบใดหมกไข่ นี่ครับ หมกใส่ใบตอง อืม เอ้ย นี่ครับ หมกใส่ผักอีตู่นะครับผม หมกไข่ครับผมจ่าเดือนเฮ็ดเองครับผม ไปเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ อ่ะเบิ่งไกลๆนำกัน ขอโทษหลายๆด้วยครับที่เฮ็ดในตาลาย มาครับขอ ขอแลกกันครับผม หมกไข่หมกไข่ มันสิหอมเลยพี่น้องติ นี่ใส่ผักอีตู่ ใส่ลูกโดดนำครับผม อืม ลูกโดด อืม หอมมีพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเคยแต่ขั่ว อืมปลายอมหมกครับ อืม นี่ คันหมกมันสิเป็นแบบนี้เด้มันสิหอมมันสิ เอาง่ายว่า หมกใบตองนะครับใส่ผักอีตู่ เราก็ปรุงรสใส่น้ำปลาใส่ชูรสครับผม โอ้ จะเดี๋ยวมาเรียกให้เบิ่งนะครับ อืม แซ่บ นี่พี่น้องใส่กับลูกโดด อืมเผ็ดครับ เจอลูกโดดไปสองดอก อืม ไข่ธรรมดาเขาทอดนะครับ แต่จ่าเดือนหมกเอา โอ้โห หอมขนาดผักอี่ตู่พี่น้อง รู้สึกหอมใบตอง หอมห่อใบตองกล้วย โอ้ ลูกโดดซ่อนอยู่ข้างในบ่เห็นเนี่ย อืม อืม หูรูไป อืม ไฟไหม้ก้นครับ มันจะแหมๆเนี่ย เนาะ พี่น้อง ก็เผ็ด อืมหอมขนาด หอม ว้าว คักครับพ่อแม่พี่น้องหมกไข่ครับผม เฮ็ดบ่ยาก เอาไข่มาตีเฮาสิทอดนี่แหละครับ มันใส่ผักอีตู่แล้วก็ ปรุงใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสแล้วก็ เอาบักพริกเอาหยังลงครับ ลูกโดดนี่ใส่ โอ้คักอยู่พี่น้อง เจอลูกโดดไปสี่ห้าดอกหั่นเนี่ย เอาครับ <coughs> สำหรับข้าวแลงจ่าเดือนกับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วครับผม พ้อกันในคลิปหน้านะครับจ่าเดือนหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกต่อไปครับจ่าเดือนสิเฮ็ดเมนู แต่ละเมนูมาบ่ให้ซ้ำกันครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจงมีความสุขคือเก่าครับผม สุขภาพแข็งแรง พ้อกันคลิปหน้าด้วยครับผม อย่าลืมกด เอ่อแชร์กดไลค์ทางเพจด้วยครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจจ่าเดือน มาตลอดสำหรับวันนี้จ่าเดือนขอก็มา สำบายดีครับ